สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างเบิร์ดมารีวิวนะครับ มีดโบวี่นะครับ งานสั่งนะครับ ของพี่ท่านหนึ่งนะครับ สั่งมานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับด้ามก็เป็นไม้ประดู่นะครับ แล้วก็มีฝังเหรียญครุฑติดเหรียญครุฑข้างหลังนะครับ แล้วก็มีกาดกอทองเหลือง แล้วก็สลักหมุดทองเหลืองหนึ่งจุดนะครับ ฝักก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ลายสวยๆเลยนะครับ นะครับ พี่คนหนึ่งนะครับ สั่งมานะครับ ตอนนี้งานเสร็จพร้อมส่งนะครับ งานก็วัสดุก็ เป็นงานตลับลูกปืนนะครับ เอส ยู เจ สอง นะครับตีร้อนขึ้นโลกเป็นโบวี่นะครับ ผิวเงานะครับ ขัดผิวเงาทั่วใบนะครับ ใบกระจกนะครับ มานี้นะครับ ด้ามก็ประมาณหกนิ้วนะครับ ด้ามหกนิ้วนะครับ ใบก็ เกือบเกือบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ กว้างก็ประมาณสองนิ้วนะครับ กว้างนะครับ เกือบจะสองนิ้วนะครับ ส่งโบวี่นะครับ สั่งเข้ามานะครับ พร้อมฝักนะครับเล่มนี้นะครับ กาดคอทองเหลืองสวยๆนะครับ ดูความคมนะครับ ทดสอบความคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คมนะครับ หวานเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คม ทดสอบฟันไม้นะครับ ไม้ก็ไม่ค่อยมี เอาละครับทดสอบฟันไม้ดูนะครับ ว่า งานผิวเงานะครับ ก็ฟันไม้ดีนะครับ งานผิวเงานะครับฟันไม้ก็ โอเคไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหานะครับ อ่าเล่มนี้ก็เป็นเหล็ก เอส ยู เจ สอง นะครับ เนี่ยครับติดไม้ดีมากนะครับ น้ำหนักดีด้วยนะครับเล่มนี้ก็พี่ท่านหนึ่งนะครับ สั่งมานะครับ ติดไม้ดีมากนะครับฟันไม้กระจายนะครับ ทดสอบกันเลยนะครับ คมบางซิบนะครับ เนี่ยครับ การกินไม้นะครับรอยกินนะครับ ไม้แก่นๆเลยนะครับ คมก็ยังตรงอยู่นะครับ งานผิวเงากระจกนะครับ นี่ครับคมยังอยู่เหมือนเดิมครับ นะครับ ชอบกดไลค์ใจกดแชร์นะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทำเพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ให้รับชมอีกนะครับ นี้ก็เล่มนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานพร้อมส่งนะครับ งานพร้อมส่ง ผมมากๆเลยนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ เอส ยู เจ สอง ตีร้อนนะครับ ตีมือตีร้อนนะครับ ฝังเหรียญครุฑสวยๆพร้อมกับฝักนะครับ หันสั่งของพี่ท่านหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับทำเรื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ